มยมนะครับ ดูจิตที่ลากละเหี่ยเหมือนคนแก่ไป เนี่ยมันเหมือนทำจิตเหมือนหอยทากอะ เอาจิตเหมือนเป็นน้ำลากไปกองแล้วก็ลากเหมือนลากเท้าไปอย่างเงี้ย จิตมันไม่กระปี้กระเป๋า ความสุขก็มี แต่มันห้อยไป ดูลักษณะของจิตห้อย ใช้คำว่าย้วยอะจิตมันย้วยย้วยละทวยละทวยอะดูให้ออก ใช้ความสุขนั่นแหละ แล้วเห็นอาการย้วยละทวยไป ภาวนามันต้องแก้วกล้าอาถรรพ์ เออ ดีขึ้น เนี่ยให้มันทึบๆหน่อยนะครับ เนี่ยจิตสว่างมีความสุขดี แค่รู้ทันอาการหรือบุคลิกทางจิต ที่มันพร้อมย้วย ย้วยไม่ดีหรอก เนี่ยนะมันกลับมาย้วยอีกแล้ว อ่ะดูไปเรื่อยๆ ดูบุคลิกของจิตตัวเองอ่ะ ที่มันพร้อมจะย้วยลงอ่ะ อาจจะเป็นศัพท์แปลกๆนะ แต่ตัวเองเข้าใจได้ มันเหมือนกับโมจิที่มันไม่เป็นทรงอ่ะ โมจิมันทิ้งทิ้งตัวลงมา เนื้อเละๆอ่ะ เออ ค่อยดีขึ้นหน่อย แต่ก็ยังย้วยอยู่หน่อยๆ แต่ดีขึ้นเยอะแล้ว ดูให้ออกอาการย้วย ไม่ต้องไปแก้ เดินท่านั้นแหละ เออ เนี่ย การบ้านที่ผมให้ก็คือเนี่ยแหละ แก้ตัวเองก็คือดูตัวเองให้ออก แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนท่า ตั้งจิตไว้จะเดินจนกว่าจะหายย้วย ด้วยความสุขตัวนี้แหละ นะฮะ วุ้นนะครับ มยม
พี่ฮิมค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีพี่ฮิมบอกหนูก็ดูไม่ออกเลย
แล้วเห็นปะล่ะ
ใช่หนูคงทำจิตอย่างนี้ในระหว่างวันแต่ว่าตัวเองดูไม่ไม่เป็นค่ะ
อืม แต่ไม่เป็นไร เพราะดูเป็นแล้ว
ก็เลยนอยว่า ก็เลยนอยว่า ต้องแก้อะไรไหมคะพี่ฮิม
ไม่ต้อง แค่ดูเป็นมันก็หาย แล้วดูบ่อยๆเพราะเดี๋ยวจิตแล้วเดี๋ยวจิตมันจะกลับสมดุลนี้บ่อยแต่พอมันรู้ทันแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะหายขาด
ต้องแบบ
แค่นี้เองพอรู้ทันแล้วยิ่งเรามีเทคนิคในการแบบทำภาวนาทั้งสมถะวิปัสสนาไม่นาน นะครับอย่ากุ้มใจไปแค่เห็นอะดีแล้ว
แต่อย่าไปแบบ
เพราะมันเป็น
ค่ะ
อ่ะพูด
แต่
ครับ
แต่อย่าไปแบบแบบ แบบว่าจะหาวิธีปรับปรับแก้แก้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็อย่างวันเนี้ยตัวอย่างก็เห็นแล้ว
อืม
ว่าผมไม่ได้บอกให้ทำอะไร ผมบอกแค่ให้รู้ลักษณะของจิตไอ้หอยทากตัวนั้นนะ จิตเขาเรียกอะไรนะเอาน่ารักหน่อยจิตขนมโมจิหมดอายุอ่ะเออ
มันจะ
ที่
มันจะขี้เกียจ
นิ่มบอง เออนั่นแหละ มันไม่ใช่แค่ขี้เกียจ
ขี้เกียจขี้เกียจกัน
มันไม่ใช่แค่ขี้เกียจดูดีๆไอ้ที่ผมเคยบอกเขาวที่แล้วว่าจิตหวังพึ่ง เพราะตัวเนี้ยมันเป็นภาวะที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีกำลัง พอรู้สึกว่าตัวเองไม่มีกำลังเลยต้องไปพึ่งกล้ามเนื้อคนอื่นไง แต่ถ้าจิตมันตั้งขึ้นมามันจะมีความอาถรรพ์แกล้วกล้าเชิดหน้าด้วยตัวเองได้
อืมอืม
จิตของเรามันขาดความอาถรรพ์แกล้วกล้า มันไม่ใช่จำเป็นเฉพาะกับผู้ชายนะผู้หญิงนะภาวนาเนี่ยแหละ ก็ต้องมี เพราะทางเดินนี้เป็นทางเดินคนเดียว ถามผมไปเยอะๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเดินกับมะยมด้วยสุดท้ายมะยมก็ต้องไปเดินเอง ถ้าไม่อาหารแก้วกล้าความกล้าหาญไม่พอมันไม่กล้าเดิน มันก็ต้องไปแก้อาการย้อยๆเนี่ยเพื่อให้มันมีความขึงขังขึ้นมา มีความมั่นใจก้าวฉับๆผิดช่างมัน ในห้องนี้ไม่มีใครผิดเยอะเกินผม
อืม
ผมไม่กลัวเลย เลียนแบบผมจุดนี้ ปกติผมจะไม่พูดอะไรอย่างนี้นะมันดูเหมือนอวดตัวแต่เพราะมันเป็นเรื่องความผิดไงผมเลยพูดขึ้นมา
อืม
ถ้าจะเลียนแบบเลียนแบบผมจุดนี้ไม่ต้องกลัวผิด เออแต่บางคนผมจะไม่พูดอย่างนี้นะเพราะบางคนบอกไม่ต้องกลัวผิดไปกันใหญ่แต่ไม่ยอมมาพูดได้ <laughs> ไม่ต้องกลัวผิดเออกล้าๆไปเลย
อ๋อ
นะครับเนี่ยเดี๋ยวมีจิตอย่างเงี้ยแล้วแรกๆก็คือเห็นทันไอ้ตัวนี้แหละไอ้ทันจิตหอยทากจิตโมจิหมดอายุเนี่ย เออตั้งชื่ออย่างนี้ก็น่ารักดีจิตจิตโมจิจิตโมจิ แก้ให้มันเป็นจิตขนมอลัวแข็งขึ้นมานะฮะ ครับ ใครก็ได้ช่วยผมทีการเปรียบเปยอาหารเมื่อไหร่ผมจะเลิกก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยจิตอลัวเปลี่ยนจากขนมโมจิเป็นอลัวให้มันแข็งตัวขึ้นมาตั้งตัวขึ้นมา แล้วไม่ต้องไปทำให้มันเป็นอรัว แค่ให้มันรู้สึกถึงโมจิ ความนุ่มนิ่ม ย้วย เหมือนสลามอ่ะย้วยลงเหมือนหยดน้ำอย่างนั้นนะแค่รู้ไปอ่ะแล้วเดินไปลมหายใจเนี่ยไอตัวนั้นมันจะค่อยๆตั้งขึ้นมาแบบที่วันนี้เป็นอ่ะแต่ตั้งแล้วเป็นไงย้วยต่อ ก็ดูมันต่อ ทำไมเพราะมันเป็นอย่างนี้มาทั้งชีวิต โดยไม่รู้ตัว ทั้งในชีวิตประจำวันและบนทางจงกรม
ขอบคุณมากค่ะพี่ยิม
ครับผม จ้ะรถจี๊ป